เอ้ย อ่ะ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างครับ ช่วงนี้ก็วิ่งสามคันเหมือนเดิม ก็วันนี้คนขับคนใหม่นะครับ หกล้อไม่ได้มาทำงานนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ถึงคิวใครคนนั้นตักเองนะครับ ไป โอ้ ฝุ่นจะนาบ เอา แหม หกล้อจอดบ่ เฮ็ดหยัง มันขาด เอ้า มั่งใส่แล้ว โอ้ย ตาย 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 จังซี่ โอ้ ฮ้อนแน่มื้อนี้
ฮ้อน ยามเช้ายามแลงก็หนาว
<laughs> ไปแล้วเมื่อกี้นะ โอ้ย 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 ส้น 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 ติดแล้ว ติด อ่ะ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วครับ เกือบปีนคันเทอีกแล้ว
ฮะ
เกือบปีนคันเทไปอีกแล้ว เนี่ยฮะ โอ้ ตายครับ ถึงรอบใครก็คนนั้นเป็นคนตักนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งสามคันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้า XCMG หลายวันแล้วนะครับเนี่ย ส่วนพี่โม่นะครับ พี่โม่น่าจะขุดสระครับ พี่โม่นี่เถ้าแก่จะเป็นคนขับนะครับ เมื่อกี้ก็ เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับพี่น้อง ตกเย็นมานี่ อากาศ เย็นนะครับ วันนี้เป็นงานเที่ยวนะครับวันนี้จะเป็นงานเที่ยวนะครับ ไม่ใช่งานเหมานะครับ ก็ รถไถกับป๋าชาครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นคันนี้ไปดูที่เทนะครับ น่าจะเทไปให้ ทีมงาน บ้านช้างนะครับ โอ้ โห เยอะแล้ว โอ้ ทีนี้ก็จะ ขึ้น6 ล้อครับ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับช่วงนี้ ฮะ โอ้ยขึ้นลงขึ้นลงตีมือนี่ ว้า อ่ะเดี๋ยว อ้าว มาถึงที่เทแล้วครับ โอ้น้องช้างน้องช้าง โอ้ อยู่ตรงนี้ 6 ตัว เรามาหาคนดังครับ ป๋ายักษ์ ว้า ใจเย็นเลย ใจเย็น
โดดใส่รถซะแล้ว
ครับ
มื้อเช้ามาจอบหม่องเล่นแนมเบิ่งสูงเว้ย มันฮอดตัวนี่ ฟ้าวออกเลยว่ะ
โอ้ ภาพจะมืดหน่อยนะครับ โอ้ ดูครับ น้องช้าง ครับ พี่ช้างครับ นี่ อ้าว ฮะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตรงไหนครับ
ริมๆ นี่เลย
เอาอีก
เอาอีกเหรอเนาะ
เอาริมๆ หมดที่นี่
เออ เอาริมๆ นี่
ริมๆ โอเค โอเค ไหนน้องเมษาเนี่ยฮะ เออ น้องเมษาครับ น้องคนดังครับ คนดัง น้องช้างครับ น้องเมษา นู่นครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะเอา ไป เดี๋ยว ไอ้นี่ เดี๋ยวเอาข้างๆ เอาวะ แม่นครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ